คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม BananaMaxTV ภูมิใจเสนอ ต้า PARADOX เอส KLUAYTHAI อาจารย์รอบทิศ ด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนารุ่นใหม่ และแฟนพันธุ์แท้พระเกจิคณาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ GHOST guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีกับพวกเราสามคนนะครับ
ครับ
ก็แนะนำตัวอีกครั้งเพราะว่าเราไม่ได้แนะนำตัวมานานแล้ว
อ่า
บางคนอาจจะไม่รู้จักเราก็ได้นะฮะก็อาจารย์รอบทิศนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณต้า PARADOX ผมเอส
PARADOX
ครับ
KLUAYTHAI นะครับ เรารวมตัวกันมาคุยเรื่องเกี่ยวกับผี บางคนนี่เพิ่งจะเคยดูรายการเรานะ เราทำมายี่สิบ
อืม
กว่าเทปแล้ว
เร็วมาก
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเรตติ้งนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกัน แล้วก็อยากชมเรื่องอะไร อยากจะถามเรื่องอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันที่เราจะเอามาคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องอะไรนะครับเมื่อกี้
ผีแม่ม่าย
ผีแม่ม่าย อันนี้ก็คือเหมือนมี inbox เข้ามาบอกว่าอยากรู้เรื่องเรื่องนี้นะครับ
อืม
ไม่แน่ใจเป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าแม่ม่ายอยากรู้
แม่ม่าย
ว่าเป็น
ว่า
อยากรู้
ผี
จะเป็นผีแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามีข่าวคราวหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับผีแม่ม่ายบ้างครับ ดูคลิปกันหน่อยนึงครับผีแม่ม่าย โอ้โห นี่เป็นถือว่าผมมีความรู้ในเรื่องนี้น้อยมากเลย
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วผีแม่ม่ายก็มีความเชื่ออะไรกันแบบไหนบ้าง คือแต่ก่อนนี่เคยได้ยินตอนเด็กๆนะ แต่เดี๋ยวนี้พอโตขึ้นมาจนยี่สิบกว่านี่ผมเริ่มเริ่มไม่ค่อยได้ยินข่าวพวกนี้ละ
มันมีนะครับผมไม่เคยคุ้นหูเลย
นี่ไงผมก็เลยต้องต้องถามอาจารย์ว่าเอ๊ะเออเขา
ผีแม่ม่าย
inbox มาเราก็อยากรู้
ต้องหย่าก่อนใช่ไหมฮะหย่าก่อน
ใช่ เนี่ยก็ต้องถามอาจารย์
เฮ้ยช่วงนี้ก็ฮิตสิเพราะว่าแม่ม่ายเยอะยุคเนี้ย
เจอบ่อยดีแม่ม่าย
ครับ
แม่ม่ายกับแม่ยกนี่ส่วนมากจะมาด้วยกันใช่ป่ะ
ก็คล้ายๆคล้ายๆกัน
<laughs> ครับผมอ่ะต้องถามอาจารย์
ก็เล่าเล่าให้ฟังคร่าวๆเอาเป็นตามความเชื่อเดิมก่อนก็คือผีแม่ม่ายเนี่ยก็จะเชื่อกันว่าเป็นผีของแม่ม่ายอะไรอย่างที่ต้าบอกก็คือเป็นผีที่สามีเสียชีวิตแล้วก็ตัวแม่ม่ายเนี่ยก็ตายทีนี้พอแม่ม่ายตายไปเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าแม่ม่ายก็จะคิดถึงสามีเพราะฉะนั้นเห็นผู้ชายที่ไหนก็จะเอาไปอยู่ด้วย
ครับ อืม โอ้
เพราะฉะนั้นผีแม่ม่ายเนี่ยคนที่กลัวมากคือพวกผู้ชาย แล้วเขาก็จะมีการแก้เคล็ดกันก็คือเขาจะให้ผู้ชายเนี่ยมาทาเล็บแดงมาใส่ผ้าถุงหรือบางที่ก็เอาปลัดขิกตัวโตๆมาตั้งหน้าบ้านเพื่อเพื่อเพื่อ
อืม นะ
อืม
หลอกแม่ม่ายว่าฉันเป็นผู้หญิงนะหรือว่ามีปลัดขิกอันใหญ่อย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณเนี้ย
ใหญ่ไปแม่ม่ายรับไม่ได้
คือแม่ แม่ไม้จะชอบ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
แม่ไม้ชอบประหลัดขิกใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละครับ
<laughs> ไม่เขาเขาจะกลัวใช่ไหมเหมือนนี่โอ้ถ้าใหญ่ๆนี่ก็โอ้
เออเขาจะกลัวอะไรประมาณนั้น
ผมว่าไม่แน่อาจจะ
<laughs> มันก็แล้วแต่แล้วแต่แม่ม่ายนะ
แล้วแล้วเขาเอาไปยังไงครับ
ก็คือเขาจะทำให้ตายไปเฉยๆอย่างที่เมื่อก่อนเราได้ยินบ่อยๆพวกโรคไหลตายอ่ะที่แบบนอนไปแล้วก็หายไปเลยเขาก็พอถ้าเกิดที่หมู่บ้านไหนมีแบบคนไหลตายกันเยอะๆเขาก็จะเชื่อว่าผีแม่ม่ายมาเอาตัวไป
อืม อืม
อะไรประมาณนั้น
อ๋อ แล้วแล้วออกมาในรูปแบบไหนเวลาปรากฏตัว
เอ่อเท่าที่เคยฟังข่าวส่วนใหญ่จะไม่ปรากฏเป็นตัวแต่จะเป็นลักษณะการตายอย่างต่อเนื่อง
อืม
การตายอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ชายถ้ามีผู้ชายตายต่อเนื่องที่ไหนเขาสันนิษฐานทันทีว่าผีแม่ม่ายมาเอาไปอยู่เป็นสามีด้วยอะไรประมาณนี้
ครับ อ๋อเหมือนในหมู่บ้านนั้นพอมีผู้ชายเริ่มตาย
อ่า
แล้วแล้วเวลาตายก็คือ
ไปเฉยๆแบบไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ไหลไป ไม่มีอาการแบบว่าหัวใจวาย
อะไรอย่างนั้น
ฟุบคาอกไม่มี
อืม โอ้เฮ้ยแปลกนะแล้วถ้ามันมันไม่มีผีพ่อม่ายมั่งเลยครับ
เออ
ผีพ่อ
คือ
ไม่แน่
ม่าย
จริงๆมันก็มีหมดอะนะถ้าเกิดเราโดนรู้เรื่องผีกันมาเยอะเนี่ยคือทุกคนมันก็เคยตายหมดเพราะฉะนั้นผี
อาจจะ
ครับ
แม่ม่ายก็มีผีพ่อม่ายก็มีแต่ทีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าผีแม่ม่ายในความดังมันมันเกิดขึ้นมาจากว่าความกลัวของคนที่พยายามหาคำอธิบายกับสิ่งที่เขาไม่รู้อย่างเช่นพอมีคนตายต่อเนื่องอ่ะเขาก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแล้วนะมันน่าจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นนึกอะไรไม่ออกคนไทยก็จะต้องโทษผีไว้ก่อน
ครับ อืม อืม
อืม
โทษเคราะห์กรรมไปก่อนก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าผู้ชายตายต่อเนื่องผู้ชายมันคงไม่เอาผู้ชายไปหรอกมั้ง
ครับ
มันก็น่าจะมีผู้หญิงนี่แหละที่มาเอาไปอะไรประมาณนี้เพื่อเอาไปอยู่ด้วยก็เลยเกิดเป็นความกลัวกันขึ้นแล้วก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราต้องหลอกมันโดยการที่เราแต่งตัวเป็นผู้หญิงมันจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อหลอกผีอีกทีกลายเป็นคนหลอกผีทีเนี้ยไม่ใช่ผีหลอกคน
อืม เออน่าสนใจ
มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เจอผีแม่ม่ายแน่นอนครับ
แล้วแล้ว ผมรู้ละ
คุณสอง
นี่ไง อ๋อหรือว่าเขาผมว่าคุณสองอาจจะศึกษาเรื่องผีแม่ม่ายมาตั้งแต่ตอนนั้น
คุณสองวันละดอกนี่ เขาอาจจะเคยโดนมาแล้วผม
ก็เลย
อ่า
ว่านะ
ป้องกันไว้ก่อน
เฉียดตายหลังจากนั้นก็เลยต้องแต่งเคล็ดอ่าอันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งมุมมอง
เลย แก้เคล็ดแหม ครับ
อย่างนี้เวลาเขาแต่งนี้เขาจะแต่งกันทั้งสัปดาห์เลยป่ะครับ
ก็แต่งกันนานเหมือนกันจนกว่าจะแบบว่าเรื่องเริ่มเริ่มหายไป
แล้วก็ <laughs> หมู่บ้านนั้นพอมีคนลือก็จะเป็นผู้ชายเดินใส่ผ้าถุงแล้วก็
อ่า ใส่ผ้าถุงแล้วก็มีเล็บแดงปาก
อืม
ปากแดงใส่วิก
แดงบ้างอะไรเงี้ย อ่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เดินไป ทั้งหมู่บ้านเลยแล้วอย่างนี้ก็คือเมื่อไหร่เขาจะปลดเป็นชุดปกติ
โอ้
จนกว่าจะหยุดการตายอย่างต่อเนื่องสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยจนเขาไอ้นั้นไป
ครับ
อาจจะมีผู้ผู้หญิงมาตายขั้นสักคนหนึ่ง
อ๋อ เออ
หรืออะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็หยุด
แล้วแล้วทำไมแม่ม่ายเขาไม่ไปหาสามีเขาล่ะครับ
คือถ้าเราอธิบายตามโลกวิญญาณ พวกผีที่ตายสมมุติว่าในเคสที่มีแม่ม่ายเป็นผีจริงๆอะนะ
ครับ
ก็คือแน่นอนว่าพอสมมติว่าเขาสามีตายไปแล้วแล้วเขาก็อาจจะตรอมใจหรืออะไรตายไปเขาก็จะกลายเป็นผีแม่ม่าย
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ตายด้วยความมีห่วงมีกังวลในโลกว่าสามีฉันตายไปแล้วลูกอยู่ยังไงมันก็จะไม่ไปเกิดที่ไหนมันก็จะเป็นสัมภเวสีวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้นทีนี้พอเป็นสัมภเวสีด้วยความที่สมัยมีชีวิตไม่เคยทำบุญไม่เคยอะไรแบบไม่รู้เรื่องในเรื่องของโลกวิญญาณมาก่อนมันตายไปแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้น ฉันฉันเหงาเหลือเกินเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอะไรพอเห็นผู้ชายคนนั้นก็มาแบบว่าอาจจะมาปรากฏตัวให้เห็นมาเข้าฝันแล้วแบบไปอยู่กับฉันเถอะมาทำตัวเซ็กซี่โชว์อะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดสมมติเขาจะเอาจริงๆอะนะเขาจะทำลักษณะนั้นแล้วมันจะเหมือนกับค่อยๆกินธาตุคนนั้นไปเรื่อยๆแล้วคนนั้นก็จะตายตายจริงๆเหมือนลักษณะของพวกผีปอบพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือตายไปแบบหัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายคนนั้นก็จะกลายเป็นผี
ครับ อา ครับ ครับ
อืม
ตามไปแต่ว่า ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าพอผู้ชายคนนั้นตายไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปอยู่กับเขาก็ได้
อืม
อือฮึ
เพราะว่าคนเราก็ตายไปตามกรรมบางคนอาจจะตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาไปลงนรกไปเป็นสัตว์เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่กรรมของเขา
ครับ อืม เคย
พูดง่าย ๆ คือเพราะความเหงาไปเรื่อย ๆ
เออเพราะความเหงา
พอ พอคนตายไปก็ อ้าว ไม่มีใครมาอยู่ด้วยนี่ ก็คือหายไปไหนก็ไม่รู้ก็ต้องไปนั่งหาคนใหม่
อะไรอย่างเงี้ยก็ตามไป อันนี้คือในเคสที่เป็นผีแม่ม่ายจริงๆซึ่งน้อย
อืม
ครับ
มาก
อืม
น้อยมากๆเพราะว่าการที่ผีจะฆ่าคนคนหนึ่งได้มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ครับผม
ครับ
คือต้องมีกรรมสัมพันธ์กับเขาแล้วก็คนนั้นต้องลักษณะว่ามีกรรมที่จะต้องตายด้วยเรื่องอะไรบางอย่างแล้วผีตัวนี้เป็นเจ้ากรรมของเขาอะไรถึงจะสามารถเข้าไปสอดแทรกถึงขั้นทำให้เขาตายได้แต่โดยปกติอย่างพวกเราไปเดินเจอวิญญาณแม่ม่ายเขาก็ไม่ไม่ได้เอามาทำอะไรกับเรา
อืม หรือว่าเขาจะสร้างฮาเร็มเป็น <chuckles> แม่ม่ายอาจจะวงเล็บเจ้าชู้
คือ
เป็นฮาเร็มเลย
เพราะว่าหนึ่งคนไม่ยอมจบไง
คือลัก
เออ แล้วก็ไปหา
ลักษณะแบบนั้นก็มีนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นลักษณะการสร้างฮาเร็มเนี่ยจะไม่ได้เป็นผีแม่ม่ายจะเป็นพวกเจ้าป่าเจ้าเขาพวกนี้มีคือเป็นืแบบผีใหญ่อยู่ในป่าอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็
ครับ อ ม
เวลามีคนเข้ามามีอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ้างทำอะไรบ้างเพื่อจะเอาวิญญาณเข้ามามาเฝ้าที่ตัวเองเฝ้าป่าเฝ้าเขตอะไรเงี้ยมีแต่ถ้าเกิดเป็นผีแม่ม่ายส่วนใหญ่ก็จะเอากับผู้ชายคนใดคนหนึ่งที่เขาชอบสอง
อืม
ครับ
สามคนอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือในเคสที่มีจริงๆซึ่งซึ่งน้อยมาก
อืม
ครับ แล้วก็ออกมาในรูปแบบแบบเจ้าชู้ เอ๊ย เซกซี
อาจจะ
ก็
คือคน
ทำให้เขาชอบอ่ะ
เคยดู
แล้ว แล้วคนที่โดนนี่เขาจะ เขาจะเห็นภาพใช่ไหมครับ?
เขาจะเห็นภาพบ้างเห็นในฝันบ้างแล้วก็ชอบแล้วก็จิตก็จะหมกมุ่นอยู่กับภาพผู้หญิงคนนั้นที่เราฝันข้าวปลาไม่ยอมกินมันก็ค่อยๆป่วยอ่าค่อยๆป่วยไปหมดแรงไปแล้วก็เสียไปในที่สุดถ้าเขาจะเอาจริง
แล้วก็ชอบ ก็คล้าย ๆโดนของอะไรงี้
ครับ เคยฟังเรื่องเล่าเหมือนกันที่แบบ มีเหมือนผีมาชวนไปอยู่ห้องโน้นห้องนี้
เออ
ๆอ่าลักษณะคล้ายๆแบบนั้น
แล้วก็ไปมีอะไรกัน คือไปมีอะไรกันเลย แล้วก็ แล้วก็อยู่
ในฝันหรืออะไร
ๆเขาก็ ไม่ครับ เขาหายไปจริง ๆ เลย แล้วก็ไปมีอะไรกัน
เออ
แล้วก็กลับมา แล้วก็ ผอม ผิวดำ ผิวคล้ำ เหมือนโดนดูดธาตุ อะไรพวกเนี้ย
อ่าอันนี้ลักษณะคล้ายๆกัน
แต่ก็ไปเสพสมกับผีอยู่ตลอด ๆ จนกว่าแบบจะมีคนไปเจอ
มันวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะเหมือนแบบถูกหลอกแล้วก็ถูกบังจิตเอาไว้ไม่ให้สามารถออกมานะนี่ทำได้
อันนี้ก็เป็น ครับ อืม
แต่มันต้องมีกรรมด้วยกันจริงๆถึงจะทำได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เออ อันนี้ก็ เหมือน เหมือนกันครับ เพราะผมฟังไปตอนจบก็บอก อ้าว ตกลงว่าเป็นเหมือนเป็นลูกหลานเป็นอะไรกันที่แบบของคนที่ที่เป็นสามีเก่า
อ่า
เหมือนแบบมีกรรมร่วมกัน อะไรประมาณเนี้ยเออ
อะไรประมาณนั้น
ผมก็เคยเจอเคสผีอำคล้ายๆอย่างเงี้ยผีแม่ม่ายแต่ว่าเป็นผีแบบขายบริการแล้วแขวนคอตาย
อืม
แถวรามคำแหงเนี่ยแหละเพื่อนมาอยู่หอแล้วก็โดนผีอำบอกเคสนี้เลยเอ่อผีเซ็กซี่แล้วก็มามาทำอะไรด้วย
ครับ อืม
ไปบอกเพื่อนบอกว่าหุ้ยบนผีหลอก วันรุ่งขึ้นเพื่อนแห่มานอนเรียงหน้ากระดานเลย เออไม่รู้ว่าเกิด
มานอน มานอนขนาบเลย
นอนนอนแบบว่าเออถอดเสื้อหนึ่งตัวอย่างเงี้ย
อ๋ออัน อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้คือแบบอยากโดนเหมือนกัน
ไม่มีใครกลัวเลย
เออ แล้วมีคำแนะนำสำหรับคนที่เป็นแม่ม่ายไหมครับ?
คือ จริงๆไอ้เคสเนี้ยที่เรายกขึ้นมาเนี่ยคืออยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นลักษณะผีแม่ม่ายเนี่ยโอกาสเจอน้อยมากและการที่เราไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยมันหลอกผีไม่ได้หรอก
เออ
ครับ
เพราะเราอย่าลืมว่าผีเนี่ยเขาเป็นกายละเอียดกว่าเราขนาดหวยเขายังรู้เลยอ่ะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นแค่เราใส่ชุดเป็นผู้หญิงเขาจะดูไม่ออกเลยขนาดคนยังด้วยกันยังดูออกเลยนี่มันผู้ชายอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการทำแบบนั้นเนี่ยมันหลอกผีแม่ม่ายไม่ได้กลายเป็นไปดูถูกเขาอีกว่าอะไรว่าแกคิดว่าฉันโง่ขนาดนี้หรืออะไรประมาณนี้
อาฝากถึงคุณสองด้วยแล้วกันนะครับว่าช่วยไม่ได้นะครับ
แล้วเราจะแก้เคล็ดยังไงฮะปลัดขิกยักษ์
ปลัดขิกถามว่าช่วยไหมช่วยได้นะถ้าเป็นปลัดขิกที่ปลุกเสกมาจากครูบาอาจารย์ที่เก่งมันก็จะมีฤทธิ์ในตัวเองที่จะแบบป้องกันภูตผีต่างๆได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบปลัดทำเอาเองมั่วๆเอา
ครับ
ไอ้ไม้มาแกะทั่วไปนี่ก็กันอะไรไม่ได้
ครับ
ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วส่วนใหญ่ไอ้เคสผีแม่ม่ายเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากเกิดกับผู้ชายเยอะเป็นเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมันมีความเสี่ยงในชีวิตสูงกว่า
อืม
ครับ
ในในในคนต่างจังหวัดนั้นทั้งออกไปหาของป่าทั้งออกไปทำแรงงานอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะแบบหัวใจล้มเหลวจากการทำงานหนักจากการขาดอาหารจากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะตายต่อเนื่องมันมีสูงกว่า
อืม
ครับ
อืม
อันนี้คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เลยเพราะฉะนั้นจึงทำให้พอตายต่อเนื่องปุ๊บคนต่างจังหวัดบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเขาเป็นโรคอยู่แล้วหรืออย่างโรคไหลตายมันก็มีสาเหตุจากสารเคมีในร่างกายอะไรเงี้ยก็เลยไปไปโทษผีซะอย่างนั้นซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับผีเลยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
แล้วถ้าเป็นจริงนะฮะสมมุติในเคสแบบวิทยาศาสตร์แล้วไม่ไม่น่าละเป็นเคสผีจริงๆเนี่ย เราจะเขาจะแก้กันยังไงฮะ
คือถ้าเป็นจริงเนี่ยถ้าเอาแบบคนที่ไม่รู้อะไรที่สุดก็ต้องหาวัตถุมงคลมา
ครับ
ติดตัวไว้เพราะว่า ผีก็จะ เกรงใจพระที่ห้อยแต่อย่างที่เคยบอกในหลายๆเทปคือก็ต้องเลือกพระที่แบบปลุกเสกมาในลักษณะที่แบบมีพุทธคุณในเชิงบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์
อืม
อืม
ไม่ใช่แบบไสยศาสตร์ไปเสกทั่วไปพวกนี้บางครั้งอาจจะกันไม่ได้
ครับ
อืม
แล้วก็พอผูกเสร็จเราก็ต้อง สวดมนต์ด้วยเพราะว่าการที่ผีแม่ม่ายจะเล่นเราได้เนี่ยคือจิตเราปฏิพัทธ์กับเขา
อืม
ก็คือเราชอบเขาพอชอบเขาปุ๊บจิตมันจูนหากันก็เท่ากับว่าเราดึงเขามาหาเราเองเขาก็จะกินทานเราได้สบายๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีพระอยู่แล้วก็สวดมนต์อยู่ตลอดเวลาจิตเราไม่ได้ไปหาเขาอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาหาเราได้ยากกว่า
อย่างนี้ถ้ามีเคสแบบว่าอยู่ดีๆเพื่อนฝัน นะเอสอาจจะฝันเรื่องอย่างนี้มีผู้หญิงเซ็กซี่อยู่ดีๆแล้วรู้ว่าเป็นผีเลยนะแล้วก็มายุ่งกัน
ครับ อือฮึ
แสดงว่าเป็นสัญญาณเตือนหรือเปล่าว่าจะโดนกินธาตุ
ก็ ก็ต้องระวังเพื่อความปลอดภัยอาจจะมาจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่เราก็นึกสวดมนต์แผ่เมตตามันก็บอกว่าเอ้ยไปรับบุญไป
ครับ
มัน
นะมาอะไรอย่างเงี้ย
คืออาจจะไม่ได้เรื่องสนุกว่าเออเซ็กซี่เฮ้ยโชคดีจังเลยเมื่อ
ครับ
ต้องสังเกต
ใช่
คืนนี้
ตัวเองด้วยว่าเริ่มจิตหมกมุ่นอยู่กับภาพนั้นไหมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหมดแรงเหนื่อยผิดปกติหรือเปล่าถ้าอันนี้เริ่มเริ่มโดนแล้วบางคนฝันต่อเนื่องทุกวันไปเรื่อยๆ
อืม
เออ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยน่ากังวล
ก็แทนที่จะจะไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่อง
ก็คือกินธาตุละ
เรื่องใน ในฝันก็อาจจะไปดูหนัง เอ วี แทนอะไรแทน
เฮ้ย
มันจะได้ช่วยได้นะ ก็เลิก
ช่วยได้นิด
ก็
หมกมุ่นหรือไม่ก็ไปหาจอห์นชาวไร่นะครับ
หน่อย
เพื่อแนะนำ
คืออะไรครับ
<laughs> เดี๋ยวต้อง ต้องแฟน Banana Max จะรู้ดีนะครับสำหรับจอห์นชาวไร่แล้วก็การสาวแหน่
อ๋อ เนี่ยมีมีโปรโมทอีกรายการหนึ่งนะครับ
<laughs> ใช่
ครับ
ก็เอาเป็นว่านี่ก็เป็นเรื่องราวของผีแม่ม่ายที่เคยได้ยินกันมาตั้งแต่อดีตนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีข่าวน้อยลง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งผีที่เรานำมาพูดคุยกันให้ได้รู้จักกันนะครับสำหรับผีแม่ม่าย เอาเป็นว่าอยากจะคุยเรื่องอะไรต่อ หรือว่าเทปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ติดตามที่ Banana Max ที วี นะครับ ช่อง YouTube เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทุกวันศุกร์ และก็ทางแฟนเพจ GHOST guru นะครับ คุยกันได้ทุกเวลา เดี๋ยวมีอาจารย์เข้าไปตอบ มีพวกเราเข้าไปตอบกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเธอชอบฟันแล้วทิ้งแต่ฉันไม่สิ่งแค่หรือเปล่า เราต่างผ่านเรื่องราวประสบการณ์รักกันมา ถ้าเธอชอบฟันแล้วทิ้งอยากถามจริงๆได้หรือไม่ วันที่เธอ